กำลังจะพูดว่าเอ๊ะเป็นแท่งหฤหันหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ได้มันสั่นไม่ได้
เป็นแท่งไฟดีกว่า
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีล้ำที่สุดนะ
ก่อนไหนๆแล้วกลับมาจัดสองรอบ ก็ต้องมีความพิเศษหลายรูปแบบอย่างที่บอกแล้วตอนแรกเวที
ครับ ใช่ครับ ใช่
และแท่งไฟบัตรคอนเสิร์ตต่างๆก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับ อันนี้พิเศษยังไง
พิเศษก็คือเราสามารถสั่งได้เลยนะว่าจะให้แบบติดเป็นสีอะไรแล้วก็ชี้พูดไปตรงไหนก็คือติดอย่างนั้นเลยนะ
จริงอะ
จริง
ครั้งที่แล้วเราว่าแบบตื่นตาตื่นใจกับแท่งไฟ
ตื่นตาก็คือมันก็แค่แบบว่าอ่ะกระพริบกระพริบกระพริบอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เราไล่เลย
อันนี้บอก บอกตรงๆนะว่าเมื่อวานเราก็ยังไม่ลองนะครับเราลองพร้อมกันในวันนี้ นะพี่บีม
ทีมทีมเราเขาบอกว่าเขาทำได้เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะ
วัดใจกัน
ลองดูมันจะเหมือนการเล่นเวฟนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยใช่เหรอ
ปาดไปเลยนะ เอาสีได้เอาสีอะไร
เลือกสีได้ด้วยเหรอ
อ่ะเอาสีเดียวกับคอนเสิร์ตเราไหม
เอาดิ
สี แดง
โอเค
สีแดงนะหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่ะ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เอาใหม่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 
ไป
ไปดิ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 
เร็วนี้ได้ไหมไป
เอาเลยเฮ้ย
ได้ไหม
เฮ้
เฮ้ย
ย
มันพอได้อยู่นะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ ไอ้นี่ก็มามามาติดไปข้างล่างเรื่อยๆแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังมีแหว่งๆอยู่นะ อันนี้แหว่งทำไงอ่ะถูได้ป่ะถูแถวนี้ได้ป่ะ
ถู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 
ถูแถวนี้ถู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 หน่อยเออถูขึ้นมาให้หมดดิ แล้วไล่เมื่อกี้ไล่ไล่ไล่ซ้ายไปขวาอะ
ไล่ลงลงไล่ อ่ะ
จากล่างขึ้นบนได้ไหม
ได้ดิเอาสีอะไร
ล่างขึ้นบนนะ
เอาสีอะไรครับ
เอาสีอะไร
เอาเอาสีสีที่ลูกผมชอบไหมสี
สีอะไรสีบลู
บูเคน
ให้เขาเตรียมตัว
เอาได้ป่ะ
จากล่างขึ้นบนนะ
เอานะเราเราจะไปแล้วนะ
หนึ่งชูไว้นะครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไปไปไป ไปไปมา ทั้งหมด ไป ขึ้นเอาขึ้นไปขึ้นไป
เอาชู
เอา
ชูชู
ถูข้างบนถูข้างบนถู ถูถูไปไป
ถูถูถู ถูหน่อย
ไป
เอา เออ มันเหนื่อยเหมือนกันนะถ้าเราต้องมานั่งถูอย่างนี้ตลอดเวลา
คือไอ้เต้นเนี่ยผมว่าไม่เหนื่อยเท่าไอ้ถูกระบองไฟผมนะ
เออเนี่ยดิ